จะทำให้มันเป็นจุดแคชเชียร์จุดคิดเงินเนี่ยมันก็มีจุดต่างๆที่เราอาจจะต้อง concern ต้องโฟกัสถึงมันว่าจุดนี้ควรนะจุดนี้ควรนะเดี๋ยวยิ้มขออนุญาตเดินเข้าไปข้างในนะคะแล้วก็แนะนำลูกค้าไปทีละจุดตามที่เราคิดว่ามันสมควรต้องมีในเคาน์เตอร์แคชเชียร์ร้านเคมีเกษตรนั่นเองค่ะ โอเคช่วงนี้ลูกค้ากำลังตัดต่อนะโอเค มิสเตอร์แคชเชียร์นะคะวันนี้มาเอาใจร้านเคมีเกษตรโดยเฉพาะเลยนะคะส่วนใครที่เลื่อนมาเจออุ๊ยร้านเคมีเกษตรแต่เราไม่ใช่แต่ใกล้เคียงนะคะก็ตั้งใจฟังวันนี้มาแนะนำเคาน์เตอร์ที่เป็นจุดแคชเชียร์จุดคิดเงินนั่นเองก่อนอื่นที่จะไปพูดทั้งหมดเกี่ยวกับเคาน์เตอร์สำหรับเป็นจุดแคชเชียร์จุดคิดเงินในร้านเคมีเกษตรนะคะต้องบอกว่าตัวยิ้มเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าทันสมัยมีความรู้สึกว่าใหม่ไม่ได้หมายถึงว่าเคาน์เตอร์ของเราคือทันสมัยที่สุดนะคะสิ่งที่ยิ้มรู้สึกว่าทันสมัยนั่นก็คือร้านเคมีเกษตรในยุคนี้ยุคปัจจุบันนั่นเองเพราะตัวยิ้มนะคะบอกเลยว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็คุณพ่อเคยทำธุรกิจร้านเคมีเกษตรอยู่ที่ต่างจังหวัดเช่นกันนะคะทีเนี้ยเราก็รู้สึกได้ว่าคือยุคยิ้มเนี่ยจะเป็นยุคที่โตมากับ ร้านเคมีเกษตรที่ภายในร้านเนี่ยก็จะวางปุ๋ยไว้เต็มเลย เป็นแถวแถวอะเป็นกระสอบเนาะก็แถวเป็นสูตรเนาะปุ๋ยก็จะมีสูตรมีปุ๋ยมีชั้นวางที่เป็นลักษณะว่าทำจากเหล็กทำจากชั้นไม้เหล็กฉากแล้วก็วางของที่เป็นอาทิเช่น ยาฆ่าหญ้าหรือถ้ายิ้มเรียกตอนนี้ไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังจะมีเขาเรียกว่าเคมีเกษตรแบบนี้ไหมก็ยังมีพวกยาจับใบ เคมีต่างๆที่เอาไว้ใช้ฉีดเกี่ยวกับผลผลิตต่างๆของยิ้มเนี่ยที่อยู่เนี่ยมันจะเป็นเมืองผลไม้ก็จะมีพวกองุ่นส้มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะโตมาในยุคที่ร้านเคมีเกษตรเนี่ยในมุมของป้าเจ้าของร้านเนี่ยก็จะนั่งอยู่ที่โต๊ะบัญชีนะเป็นเชื้อสายจีนก็จะมีโต๊ะบัญชีอยู่1ตัวแล้วก็มีเก้าอี้นั่งรับลูกค้าลูกค้ามานั่งข้างหน้าก็คุยว่าจะสั่งซื้ออะไรนู่นนี่นั่นแอเรียข้างๆก็เต็มไปด้วยปุ๋ยนั่นนั่นนี่นู่นพอตอนนี้ค่ะตัวยิ้มเองเนี่ย มาทำตัวเคาน์เตอร์คิดเงินแล้วก็มีลูกค้าค่ะบอกว่าเป็นร้านเคมีเกษตรยิ้มก็คิดขึ้นมาเลยว่าการที่เราจะเป็นร้านที่เกี่ยวกับเคมีเกษตรสิ่งที่จะต้องเขาเรียกว่าใส่ใจอันดับแรกๆของตัวโครงสร้างของตัวเคาน์เตอร์คิดเงินนะคะนั่นก็คือความแข็งแรงเพราะว่ายิ้มอยู่ในร้านเคมีเกษตรของป้าสมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่า เอ๊ะอะไรเบาในร้าน <laughs> อะไรที่เบาไม่มี น้ำยาก็จะเป็นแกลลอนไม่เป็นแกลลอนก็เป็นขวดอย่างน้อยเป็นลิตรเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปุ๋ยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะกระสอบหนึ่งก็50กิโลเดี๋ยวจะว่าไม่เคยทำเคมีเกษตรคือเคยอยู่แต่เป็นยุคที่หลายสิบปีมาแล้วนะตั้งแต่แบบยิ้มยังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเป็นนักเรียนเบบีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้ได้เลยว่าอ๋อมันจำเป็นที่จะต้องแบบมีความแข็งแรงแต่ มันก็ไม่ใช่ว่าใครจะโหลดปุ๋ยตรงนี้มายิงบาร์โค้ดติดหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจได้ว่าในจุดคิดเงินอาจจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆและในยุคนี้บางครั้งมันนอกจากปุ๋ยนอกจากสารเคมีเคมีภัณฑ์ต่างๆมันยังมีสิ่งอื่นๆที่สามารถนำมาวางตรงนี้แล้วเป็นจุดคิดเงินมันอาจจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรอื่นๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกได้ว่าร้านเคมีเกษตรในยุคนี้ก็ทันสมัยมากขึ้นแบบ เขาเรียกว่าเหมือนแบบปรับลุคเนอะอะไรอย่างเงี้ยในจุดที่จะให้ลูกค้ามาคิดเงินอะไรอย่างเงี้ยนึกย้อนตัวเองไปตอนเด็กๆป้ามีแค่โต๊ะเล็กๆตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ในยุคนี้โอเคเราจัดร้านให้ดูทันสมัยมากขึ้นมีจุดแคชเชียร์และที่สำคัญนะคะการที่เรามีจุดแคชเชียร์ยิ้มเกิดในยุคที่เป็นร้านเคมีเกษตร 10 ถึง 20 ปีที่แล้ว เป็นยุคที่ เงินเชื่อลูกค้าเข้ามาที่มีโต๊ะบัญชีนะเป็นลักษณะว่าบอกว่าเราเอาอะไรบ้างแล้วรอเราไปส่งแล้วก็เป็นลักษณะลูกค้าเครดิตเนาะก็รอเก็บผลผลิตแล้วก็ชำระเงินแต่เวลาที่เรามันมีจุดแคชเชียร์แบบนี้ในมุมของยิ้มนะอุ๊ยมันติดแล้วก็เก็บตังค์ได้เลยมันดีจังเลย <laughs> สำหรับธุรกิจเคมีเกษตรนะคะและวันนี้มาโฟกัสในเรื่องความแข็งแรงนะคะที่เล่ามาทั้งหมดคือตัวยิ้มเองเนี่ยรู้ว่าสิ่งต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆ product ต่างๆในร้านเคมีเกษตรค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้มันเป็นจุดแคชเชียร์จุดคิดเงินเนี่ยมันก็มีจุดต่างๆที่เราอาจจะต้อง concern ต้องโฟกัสถึงมันว่าจุดนี้ควรนะจุดนี้ควรนะเดี๋ยวยิ้มขออนุญาตเดินเข้าไปข้างในนะคะแล้วก็แนะนำลูกค้าไปทีละจุดตามที่เราคิดว่ามันสมควรต้องมีในเคาน์เตอร์แคชเชียร์ร้านเคมีเกษตรนั่นเองค่ะ โอเค ช่วงนี้ลูกค้ากำลังตัดต่อเนาะโอเคพี่มาถึงแล้วตอนนี้นะคะยิ้มอยู่ด้านในของตัวเคาน์เตอร์ต้องบอกว่าเวลาที่เป็นจุดแคชเชียร์เนี่ย เมื่อสินค้ามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะมันก็จะมีจุดโหลดสินค้าที่เป็นตัว drop เตี้ยตรงนี้ค่ะลูกค้ามาก็อาจจะนำของมาวางซึ่งบอกตามตรงว่าในมุมของยิ้มที่เป็นสมมุตินะคะถ้าเราเป็นลูกค้าก็มีความรู้สึกว่าร้านนี้ทันสมัยมีความรู้สึกเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมีความรู้สึกเหมือนแบบเอ๊ะฉันเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยการหยิบสินค้าต่างๆแล้วมาวางตรงนี้มาโหลดไว้ตรงนี้รอเจ้าหน้าที่ใส่ถุงตรงนี้แล้วก็รอส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยมันรู้สึกว่าโอเคมันเป็นสัดส่วนเป็น step ที่มันไล่มาตามการใช้งานจริงๆแต่การที่มีของหนักๆแล้วโหลดอยู่ตรงนี้โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ๆโดยปกติเราก็อาจจะไม่ได้เอามาเพื่อใส่ถุงหรืออะไรแต่ถ้าเป็นสินค้าที่เป็นอุปกรณ์การเกษตรวัสดุต่างๆหรือที่ลักษณะเป็นขวดเป็นกล่องเป็นอะไรแบบนี้ค่ะก็อาจจะมาใส่ถุงมาคิดเงินหรืออะไรตรงนี้เนี่ย ตรงนี้การรับน้ำหนักนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านเตี้ยตรงนี้ที่เรา drop เอาไว้ตรงจุดที่เรามีอุปกรณ์อันนี้เราแถมให้เนาะเดี๋ยวถ้าลูกค้า ติดตามหน้าเพจนะคะเดี๋ยวจะมีรูปภาพเพิ่มเติมนะคะตรงนี้เราจะมีเขาเรียกว่าที่แขวนถุงไปให้นะคะติดตั้งนะคะแถมฟรีไปกับตัวเคาน์เตอร์แล้วก็หน้าโต๊ะตรงนี้ต้องบอกว่าการรับน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแบบ 50 กิโลเอามาวางได้ ถามว่า 50 กิโลวางได้ เพราะยิ้มเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่หนัก 50 ขึ้นไปนั่งรับน้ำหนักได้ไม่มีปัญหา แต่ในแง่การโหลดขึ้นมาจริงๆ เราคงไม่ได้เอากระสอบปุ๋ยขึ้นมา แต่อย่างน้อยๆนะคะ เป็นการันตีว่าอ๋อของหนักๆวางได้ เพราะบางครั้งมันก็อาจจะวางอุปกรณ์อื่นๆ ที่มีน้ำหนักเยอะ แต่ไซส์ไม่ได้ใหญ่ บางทีอาจจะมีเรื่องของแบบ ปั๊มลมมีแบบเครื่องฉีดยา มีอะไรต่างๆ นู่นนี่นั่นสามารถโหลดมาวางตรงนี้ แล้วก็คิดเงินหรือว่ายิงบาร์โค้ดหรือว่าต่างๆ นานา จริงๆที่บอกคืออยากจะบอกลูกค้าว่ามันแข็งแรงรับน้ำหนักได้ แต่การที่จะหยิบอะไรขึ้นมาวางบางอย่าง มันก็ดูตามไซส์ด้วยดิมจะลองนำโซฟาตัวเล็กๆค่ะ จำลองว่าเป็นอุปกรณ์การเกษตรอย่างหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ก็แล้วกันนะคะ โหลดวางตรงนี้ รอการใส่ถุงนะคะรอเจ้าหน้าที่ไปซื้อถุงนิดนึงถุงหมดนะคะ เพราะว่าใหญ่นะคะอ่ะสำหรับลูกค้าที่มองมาทางด้านนี้ก็จะเห็นว่าแบบ อันนี้คือโซฟาที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะเอาขึ้นมาวางจำลองเพื่อให้เห็นว่าแบบมันวางของที่หนักใหญ่วางได้ แล้วถึงเวลาเนี่ยแอบเห็นตรงนี้เนาะตรงนี้แหละเป็นที่แขวนถุงนะคะ แต่ว่ายึดติดตั้งไปแล้วลูกค้าก็เลยไม่ได้เห็นนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมเป็นรูปภาพเพิ่มเติมในเพจในอนาคตกดติดตามไว้แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเอามาจำลองว่าสามารถวางของชิ้นใหญ่ตรงนี้ได้นะ สามารถที่จะโหลดขึ้นมาวางตรงนี้ บางครั้งมันอาจจะรอการประกอบ บางครั้งมันอาจจะรอ การยิงบาร์โค้ดหรือว่าการอะไรต่างๆนะคะ ง่ายๆว่าสามารถนำสินค้าเนี่ยมาวางใน area บริเวณนี้ได้แบบวางได้สบายๆเลย พอถึงเวลาค่ะ ถ้ายิ่งไปกว่าตัวโซฟาแล้วเนี่ย ยิ้มก็ไม่รู้ว่ายิ้มจะวางจำลองอะไร ให้เห็นว่าความแข็งแรงของเราคือวางได้จริงๆ แต่ มองไปแล้วนี่ไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าโซฟาแล้วเนาะน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วที่อยู่ใกล้ๆอ่ะแต่ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของความแข็งแรงเป็นในเรื่องของฟังก์ชันความเหมาะสม เอาสินค้ามาวางโหลดใส่ถุงคิดเงินส่งมอบให้ลูกค้า และแน่นอนค่ะว่าจุดคิดเงินจำเป็นต้องมีที่เก็บเงิน เราจะไม่มีที่เก็บเงินได้ยังไงคะมันจุดคิดเงินชัดๆ ชุดนี้จะเป็นลักษณะตัว L ชุดนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะยาวอย่างที่คุณเห็นเนี่ยยาวไปแบบนี้ แล้วก็หักมุมมาเป็นตัว L ซึ่งมุมนี้จะเป็นมุมที่สามารถที่จะวางจอมอนิเตอร์ สามารถที่จะมีอุปกรณ์การคิดเงิน แล้วก็ในยุคสมัยนี้เนี่ยการคิดเงินเนี่ยมันจะมีเครื่อง POS ที่มันเขาเรียกว่าสำเร็จรูปเนาะจำเป็นต้องมีจอ ซึ่งจริงๆ จอใช้งานจริงๆ อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้ก็ได้ยังไม่ได้มีจอประเภทนั้น แต่ว่านำจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมาวางจำลองนะคะ แล้วก็ในยุคนี้ก็จะเป็นลักษณะ ทัชสกรีนนั่นเองนะคะ ก็จะไม่ได้เทอะทะแบบมีเคสคอมพิวเตอร์อะไรมากนัก แต่ถ้ามีด้านล่างก็ประยุกต์ให้สามารถวางคอมพิวเตอร์ได้ ส่วนด้านในยิ้มไม่มั่นใจว่าทีมงานมีรูป insert ไหมโอเค เดี๋ยวอยากให้เห็นนิดนึงค่ะ ก็คือว่ามันจะมีฟังก์ชันในการเก็บของค่อนข้างเยอะ และก็ที่สำคัญเนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่อง POS มันจะมี เครื่องที่เอาไว้คิดเงินเก็บเงินนะคะเป็นลิ้นชักนะคะที่สามารถเก็บเงินได้อะไรเงี้ยอย่างที่ลูกค้ากำลังเห็นเนาะเราก็จะมีฟังก์ชันแบบนั้นก็จะมีช่องที่เรา create ออกมาเป็นฟังก์ชันที่เราตั้งใจแล้วก็ทำเอาไว้อยู่แล้วที่สามารถใส่เครื่องคิดเงินแบบที่คุณลูกค้ากำลังมองเห็นพอถึงเวลาค่ะเราก็ไม่ต้องกังวลว่า 1 ความปลอดภัยเกิดขึ้นถ้าไม่ได้มีภาพ insert แบบนี้ไม่ได้มีรูปอะไรแบบนี้นะคะลูกค้ามองจากภายนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่รู้ว่าจุดที่เราเก็บเงินมันอยู่ตรงไหนนึกออกไหมคะจะหยิบออกจะยกไปเลยมันไม่ได้สะดวกแต่ถ้าเราวางอยู่บนหน้าโต๊ะเลยเนี่ยการที่จะหยิบไปการที่จะยกย้ายไปคือการโจรกรรมมันเกิดขึ้นง่ายกว่าตรงเนี้ยเราก็ทำให้มันเป็นช่องพอดีอย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นบานตู้ที่เก็บของต่างๆนานาได้ที่จำเป็นต้องใช้ในจุดคิดเงินจริงๆแต่ว่าเราต้องการความปลอดภัยต้องการความเป็นระเบียบมีลิ้นชักมีบานตู้ให้แบบนี้ด้านขวามือพอมองกวาดสายตาไปจะเห็นว่าแอบมีกล่องสีขาวๆวางอยู่นะคะลูกค้าจะเห็นได้เลยอันนั้นก็จะเป็นช่องที่เราเอาไว้เก็บของเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดความยาวของตัวด้านหน้าที่ยาวด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นชั้นวางของทั้งหมดจะไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เสียพื้นที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ ทำเคาน์เตอร์ที่เป็นจุดคิดเงินขึ้นมาสักหนึ่งตัวเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบมากความสวยงามความทันสมัยสีสันที่ต้องเลือกได้ตามธีมนะคะเรายังมีในเรื่องของฟังก์ชันด้วยที่มันต้องสะดวกในการใช้งานจริงๆแล้วก็ขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะนั่นก็คือความแข็งแรงเพราะทุกธุรกิจมันมีความหลากหลายในเรื่องของสินค้าที่ลูกค้าจะต้องเอามาใช้เอามาวางอยู่ในจุดคิดเงินจุดนี้อย่างหนึ่งที่ยิ้มอยากจะทำให้มันเขาเรียกว่าตอบโจทย์ลูกค้าในธุรกิจทุกๆประเภทเราก็ทำให้มันดีแต่แรกแข็งแรงแต่แรกแล้วก็สวยงามแต่แรกลูกค้าจะเห็นได้นิดนึงยิ้มให้จุดสังเกตนิดนึงด้าน L ตรงนี้ค่ะจะเห็นตรงนี้เนาะที่เป็นรอยต่อ ของเคาน์เตอร์เพราะฉะนั้น เคาน์เตอร์ตัวนี้ประกอบไปด้วยชิ้นงานทั้งหมด2ชิ้นค่ะคือตัวด้านหน้า1ชิ้นแล้วก็ตัว L ที่วางจอคอมพิวเตอร์อีก1ชิ้นนั่นเองนั่นก็คือสิ่งที่ยิ้มจะบอกว่าเวลาที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะสามารถสั่งซื้อไปได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องการจัดส่งหรือว่าขนส่งใดๆนะคะสินค้าจาก Mr. Cashier ของเราเนี่ยสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยและ ไม่ต้องประกอบ ไม่ต้องมีการทำสิ่งใดๆที่เกี่ยวกับการประกอบงานใดๆนะคะแค่ได้รับสินค้าแกะออกจาก packing วางในจุดที่คุณต้องการต้อนรับลูกค้าและต้อนรับ เงินของคุณนะคะคุณวางในจุดที่คุณอยากคิดเงินเท่านั้นเองนะคะก็สามารถที่จะมีจุดแคชเชียร์จุดคิดเงินที่รู้สึกได้ว่า เราแบบได้เปลี่ยน feel ภายในร้านเคมีเกษตรของเราเป็นลักษณะประมาณแบบซูเปอร์มาร์เก็ตเรียบร้อยแล้วนะคะแค่นี้ค่ะคุณก็จะมีจุดคิดเงินที่รู้สึกว่าทันสมัยแล้วก็มีการแบบอัปเกรดนะคะร้านเคมีเกษตรของเรานั่นเองและถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในท้องถิ่นที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เกิดคุณเป็นร้านแรก ๆ ที่มีเคาน์เตอร์คิดเงินสไตล์นี้ มันก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยคุ้นเนอะแต่มันเริ่มต้นได้แล้วเราก็จะได้เป็นร้านค้าที่ทันสมัยนะคะนำเทรนด์นะคะใน area ในตำบลในหมู่บ้านในอำเภอของเรานะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อเคาน์เตอร์ประเภทนี้นะคะ ได้ที่ Mr. Cashier นอกจากรุ่นนี้เรายังมีอีกหลาย ๆ รุ่น และสีที่คุณเห็นเมื่อสักครู่จริง ๆ แล้วเราก็สั่งได้ ถ้าเกิดว่าธีมร้านสีร้านโลโก้ร้านของเราเป็นสีอื่น ๆ สามารถสั่งได้ และทั้งหมดที่เล่ามาไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงฟังก์ชันการจัดส่งที่แสนสะดวก การใช้งานที่ไม่ต้องประกอบ มีที่เดียวในโลกอีกแล้วที่ Mr. Cashier ค่ะ